อุ้ยยาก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  เอาเพื่อนเราแล้วเหรออ่ะแล้วเหรอ
อืมเฟรมนี้เลย
เอาเอาเฟรมนี้เลยนะ
ยืดขาลงมาอันหนึ่ง
ฉลาดป่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาทำ DIY แรมป์สเก็ตบอร์ดกันค่ะสำหรับแรมป์อันนี้นะคะเราทำเองเลยค่ะแต่ว่ามันเป็นทรงแบบที่เอียงอย่างนี้นะคะไม่ใช่แบบมี curve นะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราวันนี้ไปดูกันนะคะว่าวิธีทำทำยังไงอีกอย่างหนึ่งบอกไว้ก่อนนะคะคือว่าเราเพิ่งหัดเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะก็เลยยังเล่นไม่เก่งแล้วก็ยังไม่เคยขึ้นแรมป์ด้วยค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะถ้ายังไงนะมาลุ้นกับเรานะว่าเราจะหัวแตกหรือเปล่าไปโรงพยาบาลหรือเปล่าถ้าหายไปก็ให้ทุกคนรู้เนาะว่าเราไปโรงพยาบาลค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นแบบแรมนะคะที่เอาไว้คร่าวๆนะคะตรงนี้นะนี่อันนี้นะคะมันจะกว้างหกสิบเซนนะคะความกว้าง แล้วก็ตัวฐานนะคะที่เป็นสามเหลี่ยมอันนี้นะคะอันนี้นะจะแล้วแต่เลยว่าจะยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนหรือหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเซนเนี่ยก็คือจะใช้กับความสูงนะคะประมาณสามสิบก็ถ้าอยากได้สามสิบห้าก็เพิ่ม ความยาวนะคะของตัวนี้มาเป็นยี่สิบห้าค่ะ สำหรับตัวสามเหลี่ยมอันนี้นะถ้าเราทำฐานนะคะมันจะต้องเป็น แบบนี้นะคะก็คือว่าจะไม่ใช่แบบตัดเป็นแบบมุม เหลี่ยมแหลมนะคะต้องมีอันนี้นะไว้ลองลองด้วยนะคะไว้ลองน้ำหนักนะคะมันจะได้ไม่หักนะคะอันนี้เราก็จะทำนะคะให้มันสูงประมาณสัก สองจุดห้า เซนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะไอเนี่ยนะที่เป็นไม้เนี่ยค่ะรองข้างในนั้นจะมีข้างบนอีกนะคะมันจะมีทั้งหมดห้าชิ้นด้านล่างรองอีกหนึ่งเป็นหกนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันรับน้ำหนักเนี่ยไม่ได้ดีนะเราคือนี่เดี๋ยวเราจะเพิ่มไม้นะคะที่อยู่ตรงนี้ อีกก็ได้นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปทำกันดูก่อนนะคะ สำหรับการทำแรมป์อย่างแรกที่ต้องมีค่ะก็คือไม้อัดขนาดสิบมิลนะคะสำหรับทำแผ่นปะหน้าที่ใช้ถลายนะคะขึ้นไปค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นโครงด้านข้างจะต้องหนานิดนึงนะคะก็เลยใช้ไม้อัดหนาสิบห้ามิลนะคะทั้งหมดเราไม่ได้ใช้หมดนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นโครงโครงเนี่ยจะต้องค่อนข้างแข็งแรงหน่อยนะคะขอให้เป็นไม้หนาตั้งแต่สามเซนขึ้นไปนะคะอันนี้นะคะเราจะใช้ทั้งหมดหกอันค่ะ ต่อไปค่ะเราก็มาเริ่มกันที่โครงขอบด้านข้างที่เป็นสามเหลี่ยมสองอันกันนะคะอันนี้ก็จะใช้ตัดจากไม้สิบห้ามิลค่ะมันจะค่อนข้างหนักนะคะก็ให้ระวังนิดนึงนะ อันนี้สำหรับสัดส่วนนะคะก็อย่างที่เราวาดไปนะคะจะใช้นะคะความสูงสามสิบเซนนะคะแล้วก็ยาวนะคะเทลาดลงมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะเรามาใช้เต้านะคะในการดีดนะคะทำแบบเส้นในการตัดค่ะปกติเต้าเขาจะใช้กับที่เป็นเส้นตรงธรรมดานะคะแต่ว่าอันนี้เรามาในแนวทะแยงนะคะก็เลยจะต้องใช้วิธีการแปะเทปที่หัวนะคะให้เขาอยู่แต่ถ้าแปะไม่แน่นก็ปาบเนี่ยค่ะหลุดเลยนะคะดังนั้นก็แปะเทปให้แน่นๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ แปะเทปให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ดึงให้ตึงๆเลยค่ะ แล้วก็ดีดเปี้ยลงไปค่ะ นี่ค่ะก็จะได้เส้นตัดแล้วนะคะ และอย่างที่เราบอกนะคะ ตัวสามเหลี่ยมเนี่ยที่ด้านหน้านะคะ จะต้องมีความสูง สองจุดห้า เซนไว้ด้วยค่ะสำหรับใครที่ไม่มีเลื่อยวงเดือนอย่างเรานะคะ ก็ใช้เลื่อยฉลุในการตัดได้เหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัดทั้งหมดสองชิ้นนะ ต่อไปค่ะ ก็มาทำโครงด้านในนะคะ ขนาด หกสิบ เซนค่ะ ใช้ทั้งหมด หก ชิ้นนะคะตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาประกอบกันเลยค่ะ ใส่สกรูลงไปนะคะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หก ชิ้นนะคะ นี่แข็งแรงมากเลยนะคะ ขึ้นไปเหยียบได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ มาติดแผ่นหน้ากัน อันนี้นะคะ ก็คือใช้ไม้หนา สิบ มิลนะคะ มาทำ แต่อันนี้นะคะ ความกว้างนะ มันจะไม่ได้ตัดที่ หกสิบ เซนนะคะ เพื่อนๆจะต้องเพิ่มความหนาของไม้สามเหลี่ยมด้านข้างลงไปด้วยนะคะ มันจะประมาณสัก หกสิบสาม เซนค่ะ
โอ้ไม้แตก อ่าไม้แตก เออไม้แตกเลยเพราะว่าหนูเจาะใกล้น็อตกับน็อตเกินไป เป็นไรไหมลูกไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวแม่อุดให้นะ โอ้นะ โอ้โอ้นะจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ mini ramp ของเรานะคะ อันนี้นะคะเราจะติดแผ่นสแตนเลสที่ด้านหน้านะคะ ความหนาประมาณ สอง มิลนะคะ เพื่อที่ว่านะคะ มันจะได้เรียบเสมอเป็นระดับเดียวกัน เราจะได้ไถสเก็ตขึ้นไปได้นะคะ ไม่สะดุดค่ะสำหรับด้านหลังอันนี้นะคะ เราเอาไม้ที่เหลือจากตัด หกสิบ เซนนะคะ มาเสริมความแข็งแรง เผื่อบางคนน้ำหนักเยอะไม่ค่อยอุ่นใจนะคะ ก็ติดเพิ่มเข้าไปค่ะ มาลองเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
เล่นไม่เป็นหรอกค่ะแรมอะแต่ว่าอยากเล่น เดี๋ยวมาลองดูเนาะอุ้ยยาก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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ในที่สุดนะคะ เราก็ถ่ายขึ้นได้แล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูแรมป์แบบอื่นๆนะคะ อย่างทางตรงแบบ curve หรือแบบท่อไปเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันสักนิดนึงนะคะ เผื่อว่าเราเนี่ยจะได้ทำให้เพื่อนๆดูค่ะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องกดกระดิ่งกริ๊งๆกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันให้ด้วย แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook กันด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเล่นกันอย่างระมัดระวังด้วยนะคะสุดท้ายค่ะ เราขอจบแบบท่าสวยๆเท่ๆสักนิดนึงค่ะนี่สมัยค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ไปไถแล้วก็ไปเล่นท่าเตะนะคะ แล้วก็พลาดตกลงมา ข้อเท้าพลิก ดูสิตาตุ่มบวมมากเลย